ทุกคนที่อยู่ในห้องกำลังกั้นประตูอยู่เพื่อไม่ให้ซอมบี้เข้ามาด้านในได้
ไม่นานพวกมันก็ต้องพังเข้ามาได้อย่างแน่นอน ถ้าเป็นแบบนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
เฮ้ยนี่ฉันว่าฉันเจออะไรบางอย่างน่ะ ตรงนั้นมันมีรูที่เราสามารถมุดออกไปได้ด้วย
ทุกคนเร็วเข้ารีบตามริวไป ตรงนี้เดี๋ยวฉันจะดันประตูไว้ให้ก่อน อุโมงค์ใต้ดิน ทางเชื่อมกับตึกอื่นๆ ทุกคนได้เดินเข้าไปในอุโมงค์ด้วยบรรยากาศที่น่าอึดอัด และแถมยังมีกลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงมากขึ้นอีกด้วย ระหว่างที่เดินทางอยู่ริวก็ได้เห็นอีกห้องหนึ่ง ที่ห้องนี้ได้มีคอมพิวเตอร์ที่สามารถทำงานได้ ฉันว่าที่นี่มันเป็นเหมือนห้องทดลองอีกที่หนึ่งยังไงก็ไม่รู้
ฉันจำมันได้ นี่คือที่ที่ทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้น ตกลงว่าเธอเป็นผู้เกี่ยวข้องจริงๆเหรอ
นี่มันบ้าชัดๆ พวกเขาใช้คนเป็นหนูทดลองเหรอเนี่ย
แปลว่าเธอรู้ทุกอย่างตั้งแต่ต้นแล้ว ฉันพูดถูกไหมล่ะ
ฉันไม่มีทางเลือก ฉันถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ยังไงล่ะ
ขณะนี้ในห้องทดลองทุกคนได้ทำการค้นคว้า และก็ได้พบกับโปรเจกต์คืนชีพ ที่บนหน้าจอตอนนี้กำลังแสดงวิดีโอที่เกี่ยวกับหญิงสาวกำลังถูกทดลอง หลังจากที่ตรวจสอบเสร็จสิ้นทุกคนได้เดินออกมาจากห้องทดลอง และทันใดนั้นเองก็มีกลุ่มซอมบี้ดักทางเอาไว้และได้วิ่งตาม หลังจากที่ทุกคนกำลังที่จะพยายามหนี มินาได้ใช้ไม้เบสบอลในการต่อสู้ แต่ว่าเธอดันบังเอิญถูกกัดซะได้ และเธอดันเหลือบไปเห็นระเบิดมือ มันเลยไม่มีทางเลือกที่เธอจะต้องตัดสินใจ
ไปเถอะ ซอมบี้ตัวนี้เดี๋ยวฉันจัดการมันไว้เอง
ไม่นะมินา พวกเราจะไม่ทิ้งเธอไว้เด็ดขาด
เคนจิ อย่าทำให้ฉันต้องเสียใจนะ รีบไป
หลังจากที่ออกมาจากอุโมงค์ได้แล้ว ตอนนี้อยู่ภายในอาคารเรียน เคนจิและริวโกรธหญิงสาวเป็นอย่างมาก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างหญิงสาวเธอเป็นต้นเหตุ
ถ้าหากไม่ใช่เพราะเธอ มินา เธอก็คงไม่ตาย
ฉันขอโทษ
พอได้แล้วนะ ถ้าหากพวกเรามัวแต่โทษกันเอง ไม่งั้นพวกเราอาจตายกันหมดเลยก็ได้นะ ขณะนี้ทุกคนกำลังเสียใจและได้มองออกไปนอกหน้าต่าง ซึ่งในโรงเรียนได้เต็มไปด้วยซอมบี้ พวกเราสูญเสียกันมากเกินไปแล้ว จะต้องรีบหยุดเรื่องนี้ไว้ให้ได้